ไม่จะรอดูเนี่ย ข้าศึกบุกแล้ว เสาแค่นั้นคิดว่าจะบังหมดอะไร
แม่เดี๋ยวถ้ามิวเล่นเสร็จเอามาให้มิวนะมิวสับอ่ะ
ฮะ
หรือจะนั่งนี่
มีแล้วลงมาด้วย ให้พ่อดูยังไม่เปลี่ยนนะ
นั่งปุ๊บแล้วเลย
เออนั่งนี่ก็ได้
อุ้ย
นั่งนี่เลยก็ได้
อย่า
ตรงตรงริมนาก็นั่งดีครับเนี่ยถัดกันไปนิดเดียวเอง
เชิญนั่ง
ชั้นสองนี้ก็ขึ้นได้ค่ะ
ชั้นสองก็มี
ร้อนค่ะ อะไร ร้อนค่ะ ถ่ายตรงนี้แหละถ่ายทีเดียวแล้วให้มันเห็นไปทั้งหมด
ยิง ยิงนี่ยิงแม่ ยิงแม่ มิว ไปยิง ไปยิงนู่น
ลำพังอ่ะยังไม่ทันได้ยิงคนหรอกเนี่ยล้มปืนฟาดแตก
มิวกระจกแตกมา ข้าศึกบุกแล้ว